ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้มาดูแนวทางฮานอยรอบปกติ และ VIP ของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ 21 พฤศจิกายน 2568 แนวทางฮานอยปกติและ VIP วันนี้วิ่งรูด 8 เจาะ 82 83 85 เม็ดเดียว 86 ชุด 3 ตัว 286 981 และ 385 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ